Madness Combat episode ที่ 1 ฉากได้ปรากฏแฮงค์เจมส์เวลตัน รูปร่างของเขาในตอนนั้น มันก็เหมือนกันธรรมดาคนหนึ่ง แฮงค์ในตอนนั้นเขารำคาญเสียงลำโพงก็เลยบอกให้ชายคนนั้นปิด แต่ชายคนนั้นกลับต่อยแฮงค์ซะงั้นทำให้แฮงค์เอาคืนด้วยการ ทำให้มีคนอื่นๆจะมารุมแฮงค์แต่ความโหดของแฮงค์ทำให้ไม่สามารถเอาลงได้ คนแล้วคนเล่าต้องนอนกลายเป็นผักเป็นปลา แต่ทันใดนั้น ก็ปรากฏชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจีบัสหรือจะเรียกว่าจีซัสก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไร ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อจะหยุดยั้งแฮงค์เขามีทั้งพลังวิเศษอย่างเช่น สามารถเสกอาวุธ สามารถทำให้คนตายกลายเป็นซอมบี้ได้ เขามาที่นี่เพื่อจะหยุดยั้งแฮงค์เพื่อไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตมากกว่านี้ ทั้งสองคนได้ต่อสู้กัน และจีบัสได้เสกปืนใหญ่เพื่อจะโจมตีแฮงค์แต่ไม่สำเร็จ และสุดท้ายแฮงค์ก็สามารถฆ่าจีบัสได้สำเร็จ แต่ก็มีคนที่จะมาเล่นงานแต่ไม่สำเร็จ สุดท้ายนี้ตอนนี้ก็จบลงด้วยการ